แม่ีเอย่าไปเียมันดิ้เี่ยวไเอาเปล่าร้าใส่น้เมเม มีการเดินนะประมาณเจกได้อีกตัวียนะฮะเจ็ตัวเดีวตมาตัวอมาทุงใส่นาฬิกาสวนะอย่างีเลยนะยาพรยาพรยาพรสดเดี๋ยวฮะสดอต่อนิ่งกว่าทีู่่ ไอเหี้ยนคิ้วแม่เลหนามันคิ้วไงวันนี้ทำมาช้าเสยอยาร้นลิน